สัญจร อืมเมื่อวาน
ครับเห็นหมดครับ
เมื่อวานมาแป๊บหนึ่ง
ครับ
เสียงมันไม่เข้าวันนี้ก็เลยมา
ครับครับครับ
ขอ บันทึกใหม่รอบหนึ่งเอาเก้าอี้ให้จุกุล
ครับครับผมครับผม
คุณลุงนั่งเก้าอี้เลยค่ะ
อันนี้ก็ได้เลยได้เลย
นั่งตรงนี้ก็ได้ครับถนัดตรงนี้ครับ
กินกล้วยอยู่เหรอ
ครับ
อืม กินกล้วย
เขาเอากล้วยมาให้ผม
แล้วตอนนี้สุขภาพเป็นเป็นไงบ้าง
ทานกล้วย ก็มันก็ยังมึนยังชาอยู่ครับ
เป็นเพราะอะไรนะ
เพราะผ่าตัดผ่า
อ๋อ
ผ่า จะเป็น กระดูกกระดูกทับเส้น
ผ่าจากไหนถึงไหนนะ
ทับเส้นประสาท กระดูกทับเส้นประสาท
นั่นแหละเขาผ่าอยู่จุดไหน
ผ่าจุดนี้ครับ
และระยะไปถึงไหนผ่าจุดนี้
แค่แค่นี้แล้วก็เอาเอากระดูกตรงนี้ปั๊บ
อ๋อ อ๋อผ่า
เอา เอากระดูกจากนี้มามาใส่คอก็กระดูก
เอากระดูก ไปใส่ตรงนั้นเหรอโอ
ก็ก็ ครับมาใส่ตรง้นี้คอก็กระดูกคอผุตรงนั้น
อืม อืม
พอคนข้างบ้านเขาก็มาคุยกับผมเนี่ย ทางข้างในก็มาคุยกับผม
ตอนนี้ก็อยู่คนเดียว
ครับอยู่คนเดียว
ป่วยมากี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณ ว่า สามสามปีสามปีสี่ปี
แล้วใครใครเลี้ยงดูเราตอนนี้สภาพอย่างนี้
สี่ปี ก็ไม่มีคนดูเลี้ยงดูแล้วผมก็หาหาถูกกินคนเดียวเนี่ย
อืม แล้วรายรับเราอะ
รายรับเขาก็ ก็ได้เงินเดือนเงินเดือนหลวงพ่อ
เงินเดือน
เงินเดือน
เจ็ดร้อยนั่นเหรอคนแก่
เจ็ดร้อยแล้วก็ คนพิการ
อ๋อ
ได้แปดร้อย
อ๋อ ก็เท่ากับมีแค่พันห้า
ครับ
แล้วก็ บัตรที่เบิกของได้สามร้อย
บัตรก็ได้สามร้อย บัตรพิการไอ้ไอ้
บัตรประชารัฐ
ประชารัฐ
ก็มีแค่นี้
ครับ
แล้วต้องจ่ายน้ำไฟไหม
จ่ายครับ จ่ายก็ก็ ค่าค่าน้ำก็ประมาณร้อยหนึ่งค่าไฟก็ประมาณสามร้อย
อ๋อก็สี่ร้อยไปแล้ว
ครับ
ก็เหลือแค่หนึ่งพัน หนึ่งร้อย
ครับ
ใช้ทั้งเดือน
ครับ
แล้วแล้วจะพอไง
แต่ยังพอได้ก็ประหยัดทั้งนั้นหลวงพ่อ <laughs> ประหยัดเขาก็ไป ข้าวของผมก็ไปเซ็นเขาเซ็นก็กับข้าวอะไรร้านค้า ได้แกงถุงก็ถุงละสามสิบ
เหรอ
ครับ <laughs> แกงถุง ไปเพราะนั้นไม่มีก็ไปเซ็นนะเซ็นมาเดี๋ยวพอเงินเดือนก็ไปไปผ่อนเขา
ติดเขาทีเท่าไหร่
ติดเขาก็ได้ทีก็ประมาณก็ เกือบพันน่ะ
อ๋อพอออกก็รีบไปให้เขา
ครับ
แล้วก็ไม่มีก็ไปเซ็นต่อ
เซ็นต่อครับ
อืม
ก็อาศัยข้าวไม่มีผมก็ไปมันไม่มีข้าวก็ผมก็ไป ขอเซ็นเขา
เราต้องมาหุงเองใช่ไหม
หุงเองครับ ใช้ใช้หม้อไฟฟ้าเสียบเอา
แล้วแต่กับข้าวคือซื้อ
ซื้อ
ซื้อแกงมาเป็นถุง
ครับ แกงมาเป็นถุงครับ บางทีก็ไปเซ็นกับไอ้ร้านที่เขาขายของชำก็ พอได้ไข่มามั่งได้ผักมามั่ง เพราะงั้น
วันหนึ่ง เราต้องซื้อกี่รอบแกง
ประมาณก็
เวลาซื้อ
จะเช้า แต่บางทีก็เช้าก็ซื้อมา ผมก็ซื้อมา มากิน มากินก็ เช้าก็ซื้อเช้า มากินเย็น
อืม
ซื้อเย็นมาไว้กินเช้าครับหลวงพ่อ
อ๋อ ก็ให้ได้ได้สองคาบ
ครับสองคาบ
แล้วกินกี่เวลาวัน
ผมก็บางทีผมก็กินสองเวลาเช้าเช้าก็เช้าก็เย็นครับหลวงพ่อ
ได้อยู่ ชีวิตแบบนี้เรา เราคิดยังไงบ้าง สภาพชีวิตที่เราอยู่
ผมก็ผมก็ ผมก็ยังไงผมก็อยู่ยัง ถอดชีวิตเรื่อยไปกับหลวงพ่อ ก็ตะเวนกรรมหลวงพ่อ
มันมันคล้ายๆกับว่า
จะ
ทำอะไร
เกิดผมก็อาศัยแถวบ้านนะผมก็เชิญมันมันถึงยันยายเขาก็มาดูแลช่วยมาดูเขามาเป็นคุยเป็นเพื่อน
ไม่ไหว
แถวบ้านข้างในก็มาคุยเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนบางทีเขาก็มาคุยด้วยบางทียายเขาก็มาคุย คุยนิดหน่อยก็ไปอยู่บ้านหมอนะ
แล้ว ชีวิตตอนหนุ่มๆเรา ใช้ยังไงบ้าง
ผมชีวิตหนุ่มๆก็หา รับจ้างทั่วไปชีวิตหนุ่มๆ ตอนนั้นผมยังชีวิตหนุ่มๆผมก็ยังทำงานได้อยู่หลวงพ่อ
เที่ยวเตะกินดื่มเมาอะไรบ้างไหม
ผมก็มันก็มีมีมั่งแต่ก่อนนั้นผมก็บุ บุหรี่ผมก็เลิกสูบแล้ว
อืม
เราผมก็ตอนนั้นผมก็ทานมั่งไม่ทานมั่งครับ
แล้ว การ ครองตนเราใช้ยังไงชีวิตในช่วงที่ยังหนุ่มๆ
ผมก็ ใช้ชีวิตเรื่อยไปหลวงพ่อ
แล้วเราเคยวางเป้าหมายไหมตอนเป็นหนุ่มว่าเป้าหมายเรา
ผมก็ไม่ไม่เคยคิดเลยครับ
จุด ไม่ได้วางว่าจุดเป้าหมายเราจะไปถึงตรงไหนอะไร
ถึงว่าผมก็ไม่เคยคิดแต่เป็นหนุ่มๆก็ว่าไป เที่ยวผมก็ไม่เคยเที่ยวแล้วก็ทำงาน
และ
เรื่อยไป
และการศึกษาเราวุฒิอะไร
ผมก็มีอยู่ตอนก่อนนั้นผมก็เรียนอยู่ที่ปหนึ่ง
อ๋อ
พ่อผมป่วยเลยผมก็ไม่ได้เรียนมาดูแลพ่อ
อืม
พ่อแม่ผมก็เสียตั้งผมยังเด็กๆอยู่ แม่ดั้งแม่เดิมนะ
ก็แสดงว่า
เดี๋ยวพ่อผมก็ได้ได้แฟนใหม่อะไรมั่งได้แม่มีแม่เลี้ยงมีอะไรผมก็กุ้มใจผมก็ไปเป็นลูกจ้างเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรเป็นอยู่ชาวนา เขามาจ้างแล้วจ้างละเดือนนะ ตอนนั้นก็เดือนละสี่ร้อยหรือห้าร้อยก็ไม่รู้ ผมก็ไปเป็นลูกจ้างเลี้ยงควายเขา เป็นลูกจ้างทั่วไปผมก็ไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อผมเขามีแม่ใหม่ผมก็ไม่ได้อยู่กับพ่อ ผมก็เป็นลูกจ้างเลี้ยงควายสมัยนั้นผมไม่ลูกจ้างเลี้ยงควาย
แล้วเราเคยมีความฝันอะไรไหมตอนหนุ่มๆว่าเราเคย
ผมก็ ผมก็ไม่
ต้องการจุดสูงสุดยังไงชีวิต
ผมก็ไม่เคยได้คิดอะไรตอนตอนนั้นผมก็ มันก็คิดไม่ออก เพราะงั้น
โดยสังคมของโยมมันมีใครชักชวนให้เราไปสู่ความก้าวหน้าเจริญมีไหม
มันก็ก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มี มีแต่สังคมความยากจนห้อมล้อม
ครับครับ
กับความว่าไม่มีใช่ไหม
ครับผมก็ไม่มี
ไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรถ้าโยมจะนั่งนั่งก็ปล่อยนั่งไป
หมอหมอก็หมอก็
อ่า
เดินไม่ค่อยไหวหมอ
อ่า
หลังหมอก็ไม่ค่อยดี
อ่าอืม
เป็นเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยก็บางทีก็หมอก็มีอะไรก็มาติดตู่มีแกงถ้วยหนึ่ง มีแกงมีข้าวมาไงยายมา
แล้ว ทุกวันนี้ยังหวังอะไรอีก
นะ
ชีวิตเรายังคาดหวังอะไรหรือว่า
ผมก็
ต้องการอะไรอยู่
ผมก็ยังไม่ไม่ไม่คิดหวังอะไรครับหลวงพ่อ ผมปีนี้ผมก็ซื้อลอตเตอรี่มั่ง ซื้อมาก็บอกว่าลอตเตอรี่ถูกมัน
อ๋อ
ถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะเออจะมี
หวังว่าจะได้มีเงินอยู่
ครับ ผมก็หวังซื้อแล้วรัฐบาลเหมือนกันหลวงพ่อ ทีเดี๋ยวผมก็จะซื้อไปสักใบสองใบว่างั้นหวัง ถูกรัฐรัฐบาล จะได้มีเงินใช้เงินสอยแล้วถูกรัฐบาลนะ
แล้ว แล้วเคยถูกไหม
ผมก็บางทีเคยถูกสามตัว อย่างนั้น สองตัวมั่ง
สรุปแล้ว
นานๆ
สรุปแล้วได้กับเสียไหนมากกว่า
ผมว่าก็คงจะบางทีก็ได้มั่งเสียมั่งว่างั้น
แล้วเล่นทุกงวดเหรอ
บางทีผมซื้อใต้ดินบางทีก็ทีละ ห้าบาทสิบบาทว่างั้น
เพื่อเผื่อมีความหวังนั่นน่ะอ๋อ
ครับ ผมว่าจะซื้อทะเบียนหลวงพ่อเลยก็ผมไปทะเบียนทะเบียนรถ แปดเก้ากับห้า ห้าหกเนี่ย
อ้าว
ผมก็ซื้อไว้ ใต้ดินผมก็ซื้อนะซื้อทีละสิบบาทรถจะมีห้าสิบมั่ง
ก็แค่เป็นความหวังนั่นเอง
ครับ พอหวังพอได้จะกินไปถ้ามันถูกนะ
ก็ ไม่ได้เป็นการพนันอะไร
ครับไม่ใช่การพนัน ไอ้พวกแทงไฮโลแทงอะไรก็นั้น
และ แล้วทีนี้ คิดว่า อนาคตเราที่อยู่อย่างเงี้ย โยมมองอะไรบ้างไหมกว่าจะถึงวันที่เราหมดลมหายใจ
ผมก็ ไม่เคยได้มองอะไรเลยพ่อ
อืม มันมันไม่มีอะไรจะหวังใช่ไหมหรือว่ายังหวังที่ที่จะมีอยู่
ผมก็ไม่เคย นึกหวังอะไรนะ
เออแล้ว ลูกเมียล่ะ
ลูกเมียก็เลิกกัน
เมียเลิกกัน
ครับเลิกกัน
นานหรือยัง
ก็ สิบกว่าปีแล้ว
ตอนตอนนั้นยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมที่เลิกกัน
ครับ เราแข็งแรงอยู่
แล้ว แล้วลูกล่ะ
ลูกก็ ไปอยู่ที่ทางไหนก็ไม่รู้ก็ไปอยู่กรุงเทพกรุงตาก็ไม่ติดต่ออะไรก็ผมเลยลูกมีลูกชายลูกผู้หญิงก็ อยู่ก็เสียกันเสียไปแล้วผู้หญิง
อ๋อมีสองคน
มีสองคน
เสียไปคนหนึ่ง
ครับอย่างอย่างผู้ชายผู้ชายก็ไม่ติดต่อแล้วผมแล้วเนี่ย
กี่ปีแล้ว
ก็ ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
ไม่มาเลย
ไม่มาเลย
ไม่รู้ข่าวกันเลย
เป็นลูกชายไม่รู้เลย บวชเขาก็ไม่ได้บวชก็จะมาบวชมันก็บอกจะมาบวชแล้วมาบวชให้เขาก็ไม่ได้มาบวช
อะ คิดว่าอายุเขาเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณก็ ประมาณห้าสิบแล้ว
สิบปีนี่ไม่เคยติดต่อ
ไม่เคยติดต่อเลย
ไม่รู้เป็น
ติดต่อทีว่าอยู่กรุงเทพกรุงไหนก็ก็ก็
และเงิน
ไม่ติดต่อมาอีก
เงินทองส่งไหม
ไม่ส่งเลยไม่เคยส่งเลย
ข่าวข่าวก็ไม่ส่งเงินก็ไม่ส่ง
ไม่ไม่ส่ง
เยี่ยมก็ไม่มา
ครับ
แล้วโยมคิดยังไงตอนนี้คิดว่าลูกคนนี้
ผมก็ก็ก็นึกว่าก็
จะอยู่หรือตาย
เดี๋ยวก็ตายจากผมไปแล้ว
คิดว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ไม่ ผมก็คิดอย่างนั้นหลวงพ่อ
ถึงไม่ตายก็คิดว่าตาย
ครับ
เพราะเขาไม่มา
ไม่มา เขาไม่มาติดติดติดแต่ผมเลยไม่มาติดต่อผมเลย เบอร์โทรก็ให้เบอร์โทรก็ติดต่อไม่ได้ ติดต่อเขาไม่ได้
แล้วยังคิดถึงเขาไหม
ผมก็คิดถึงอยู่นะนึกถึงว่าเป็นลูกเนี่ย เพราะงั้น
ไม่แน่สักวันก็จะมาก็ได้
ก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ <laughs> ครับ
ไม่รู้เรายังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ครับ
ก็เดี๋ยวผมป่วยว่าตอนนั้นเขามาเขามาตีนแล้วเขาก็หายไปเขาบอกว่า ผมป่วย เคยติดต่อทิ้งแล้วว่าผมป่วยเขาก็ไม่ดูแลมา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 
ผมป่วยคือ ผมป่วยคือใครเขาป่วยหรือโยมป่วย
ผมป่วย
อ๋อโยมบอกลูกว่าเราป่วย
ครับ
เขาก็ไม่ได้
ก็ เขาไม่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 มามาหาติดต่ออะไรเลย ก็ไปตายไล่ดีไงผมก็ไม่รู้เขา
แล้วเขาทำงานอะไรทราบไหม
โอ้แต่ไม่รู้เขาก็ผมก็เขาก็ว่าทำมั่งไม่ทำมั่ง
แล้วเขา
ตอนนั้นเขาว่าจะได้แฟนอยู่ในกรุงเทพก็ไม่รู้ แถวสวนลุมแถวอะไรก็ไม่รู้เขาก็ผมก็ไม่รู้กัน
สรุปแล้วก็คือก็ไม่ได้
ไม่เคยติดต่อกัน
ติดต่อกันเป็นตายยังไงยังไม่ทราบ
ครับ ครับ
แล้วลุงจบปอะไร
เออและ
นะ
และลูก
ผม
ลูกเรียนจบอะไร ลูกชายโยม
มันก็ จบ ตอนนั้นมันเขาเรียนจบป สี่มั้ง เพราะงั้น
ที่พอจะจับทางได้
เขา เขาก็พอเรียนได้ก็อ่านออกนะเดี๋ยวผมนั่นกำลังพอได้แต่อ่านได้ชื่อนามสกุลเนี่ยแต่หนังสือผมก็อ่านอ่านไม่ออก ผมตอนก่อนผมก็ อยู่ เรียนอยู่ปหนึ่งอ่ะปหนึ่งสมัยก่อนเรียนอยู่ศาลาวัดอ่ะ เดี๋ยวพ่อผมก็ป่วยเลยก็มันมันมันนั่นพ่อ
อ้าวไม่เป็นไรถึงเราไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง มากมายแต่ขอให้ใจเรามีที่ยึดเหนี่ยวไว้
ครับ
ถือเอาคุณพระพุทธ
ครับ
คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์แล้วก็ให้อยู่ในศีลห้า
ครับ
ก็อยู่อย่างเงี้ยก็หัดกำหนดเอาสติทำความระลึกกำหนดพุทโธไป
ครับ
นั่งตรงไหนก็พุทโธ
ครับ
พุทโธอย่าทิ้งพุทโธจากนี้ไป
ครับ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 
ให้พุทโธ
ครับ
พอระลึกได้ก็พุทโธ
แต่ผมจะจะจะเข้าจะเข้านอนผมก็ท่องเนี่ยที่หลวงพ่อบอก
ก็ก็ไม่ต้องเลยตลอดเลยต่อจากนี้ไปนั่งตรงไหนก็พอระลึกได้ก็
ครับ
พุทโธเจอใครก็คุยไปพอไม่มีใครก็ พุทโธ
ครับ
พุทโธอยู่ในใจจิตที่ไม่เป็นสมาธิก็จะเกิดสมาธิสมาธิที่ไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นกุศลที่ไม่เกิดก็เกิดขึ้นเพราะว่าคำว่าพุทโธเนี่ยคือ ย่อมาจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพอเราระลึกคำว่าพุทโธเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธ พุทโธไป ไม่มีอะไรที่จะยึดเหนี่ยวได้นอกจาก องค์บริกรรมพุทโธพุทโธนี่คือเบื้องต้นแต่ยังไม่ใช่ปัญญา ปัญญาก็เอา วิทยุธรรมะฟัง
ครับ
อย่างที่อาตมามอบให้เมื่อวานนะ
ครับ
ฟัง ฟังไปถ้าเลขหนึ่งสวดมนต์เช้าเลขสองสวดมนต์เย็นนอกนี้ก็บรรยายธรรมถ้าโยมไม่กดรีโมทกลับมาหนึ่งสองก็จะเทศไปข้างหน้า ฟังไปนั่งฟังนอนฟังไปเอาจิตน้อมฟัง เดี๋ยวโยมจะรู้เองว่า ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บป่วยไข้เป็นทุกข์ และชีวิตเราจะเริ่มรู้สึก ไม่ค่อยอยากยึดมั่นอะไรกับชีวิต มีแต่ ใช้แล้วก็ให้อยู่กับ บุญศีลทาน และการฟังธรรม นะ
ครับ
สมควรเมื่อวานก็มอบ ข้าวเดี๋ยว เพิ่มข้าวให้อีก
ครับ
อีกสองลูกเมื่อวานให้โยมก็ไป หนึ่งนาทีญาติโยมจะจบนะ ให้โยมได้เห็นว่า คนเรา คำว่าไม่เที่ยงเนี่ย ถามว่าเรื่องไหนที่ไม่เที่ยงทุกเรื่องของชีวิต วันนี้เราจะได้พรุ่งนี้เราจะต้องจาก วันนี้เราพบพรุ่งนี้อาจจะต้องเสียก็ได้ ไม่มีอะไรแน่นอนแม้เราได้มาทุกอย่าง ก็ต้องใช้ไป หรือครอบครองไว้พอถึงเวลาก็ต้อง จากสิ่งนั้นไป ชีวิตเกิดมาเพื่อใช้ และเพื่อแสวงหา แล้วก็เพื่อรักษา และสุดท้ายเราก็ไม่สามารถที่จะยื้อ สิ่งที่อยู่บนโลกนี้ได้เราก็ไป จากโลกนี้ส่วนการจากโลกนี้ก็อยู่ที่เราว่า เราเข้าใจเรื่อง ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาแค่ไหน เราก็จะมีภูมิภพ ไปตามเหตุ ของ บุญกรรมที่เราทำไว้ ก็ขอเจริญพรนะ ทุ
โยมโยมข้างบ้าน